อ่ะ กลับมาแล้วกับ อี พี นี้เนาะ เราจะตามเทรนด์กันนิดนึงนะ นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นงานของแนวญี่ปุ่นนะครับ ก็คือลักษณะของงานมันจะเป็นแบบมีทั้งฝังทั้งนูนนะครับ แล้วก็จะจะมีการวางเหมือนลายน้ำนิดนึงเห็นไหมครับ จริงๆแล้วลายนี้มันก็ถ้าจะว่ายากก็ยากนะ ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะทำด้วยวิธีการแบบว่าง่ายๆที่แบบว่าพอเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูทีละนิ้วนะครับ เอาแบบว่าหนึ่ง หนึ่งลายเนาะ เราจะได้พอเข้าใจให้ตรงกันก่อน ก่อนอื่นเลยคือเราต้องสร้างพื้นของมันก่อนนะครับ พื้นครูจะสร้างแบบง่ายๆเลยจะใช้สีที่มันเป็น glitter ประมาณอย่างเงี้ยแบบแปะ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 นะครับ ให้มีน้ำนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว glitter อีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นเม็ดใหญ่หน่อย จะมีสีก็ได้ไม่มีสีก็ได้ เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย จะมีสีก็ได้ไม่มีสีก็ได้นะครับ แต่อันนี้ครูเลือกให้มันมีสีเหลืองหน่อยๆนะ มันจะได้รู้แบบมีความเป็นใบไม้เนาะ แล้วก็เราก็จะใช้ glitter สีเงินเพื่อเพิ่มความระยิบระยับให้กับมัน เนี่ยจะเป็นแบบตัวนี้ อย่างนี้นะครับ อ่ะ แต่ทีเนี้ยเราแปะแปะแปะไปมันไม่กระจายตัวใช่ไหม ถ้าไม่กระจายตัวเราจะใช้ตัวไม้ดอทนะครับ วน คนเลย คน คนมันไปให้ทั่วนะครับ คนแบบว่าให้มันไปยังไงก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราจะไม่ค่อยฟิก แล้วมันก็จะได้แบบพื้นเองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมครับ เนี่ยประมาณอย่างนี้ แต่เรายังไม่อบนะ เรายังไม่อบเรารอก่อนนะครับ เพราะว่าครูอยากจะเพิ่มเหมือนตัวดอกไม้แห้งลงไปด้วยนะครับ ตัวดอกไม้แห้งเนี่ยเราสามารถใช้หลายๆสีผสมกันได้ ยกตัวอย่างเช่น แนะนำว่าอย่าใช้โทนเหลืองแล้วเนาะ เพราะว่าเราใช้เหลืองแล้วนะครับ นี่แบบนี้ แต่แตะมาเลย แต่แตะเราก็วางกระจายกระจายเลยนะครับ จะเป็นดอกไม้แห้งเนี่ย แต่แตะแต่แตะมาวางได้เลยเนาะ อาจจะมีเขียวๆบ้างก็ได้เหมือนเป็นใบไม้อย่างเงี้ย แบบมาแปะมาวาง เห็นไหม มาแปะมาวางแบบปัดปาดไปคือเราจะไม่เน้นว่ามันจะต้องแบบ เป๊ะเวอร์ขนาดนั้นนะครับ เนี่ย เคาะๆให้มันกระจายตัว อ่า แบบนี้ นะครับ เราจะได้แบบมีดอกไม้จริงด้วยอยู่ในนั้น เดี๋ยวลองดูมีสี อ่า เอาตัวนี้อีกสักหน่อย อย่างนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะแบบ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้เข้าอบ อบแบบอบไปเลยเนาะ ทีนี้ถ้าเราใช้กับมือลูกค้าเราก็ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเราใช้เยอะเกินไปสีมันอาจจะล้นได้ ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะทำสักสองรอบ นะครับ ไม่ต้องใช้สีเยอะ ทำสักสองรอบ ในระหว่างที่ เราทำเรามาเตรียมสี เราจะใช้ผง ทรี ดี นะครับ เราจะใช้ผงผง ทรี ดี รอบนี้ครูจะทำเป็นดอกไม้ที่มีสีม่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะวาง ปาดสีลงไปเลยอย่างนี้ กับสีขาว กับสีขาว สีขาวนี่ก็ใช้จนจะหมดแหละ นะครับ แล้วมันจะต้องมีเขียวด้วย นะครับ เป็นเหมือนเป็นใบไม้ นะครับ เป็นเหมือนเป็นใบไม้ เนาะ แล้วก็เหลืองนะครับ เป็นเกสร โอเค อ่ะ คราวนี้เอาออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัว Strong Gel หรือ Multi Gel หรือ Care Gel หรือเจลฝังอะไรพวกเนี้ยในการเคลือบนะครับ ก่อนหนึ่งชั้น เคลือบไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะนูนๆก็ช่างมันนะครับ เราไม่เน้น เราไม่เน้นเรียบนะครับ งานเนี้ยเราจะเน้นให้มันดูแบบ ปูดๆนะครับ มันถึงจะดูมีมิติเห็นไหม เราไม่เน้นเรียบ ถ้าเรามามองดูด้านข้างเราก็จะเห็นว่างานของครูมันไม่เรียบ นะครับ ยังมีแบบรอยนูนรอยแปลกๆอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ปึ๊บ นี่คือผงตัวผง ทรี ดี เนี่ย เราจะใช้ในการตักผสมนะครับ ปริมาณเนี่ยต้องคอยกะเอานะครับ อย่าให้มันเยอะหรืออย่าให้มันน้อยจนเกินไป เยอะไปมันก็มันก็เขาเรียกว่าล้นน่ะ ก็จะกลายเป็นแป้งๆนะครับ น้อยไป น้อยไปมันก็เหลวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆกะ เนาะ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ กระปุกหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า คราวนี้เราจะใช้ตัวไม้ผสมสีนะครับ ครู ครูเรียกมันว่าไม้ผสมสีเนาะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เหมือนไม้พายนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาบี้ตัว ตัวเนี้ย บี้ลงไปเลย อันนี้เราผสมระหว่างที่เรารอมันอบอยู่ บี้ตัวผงตัวเนี้ย บี้เข้าไปเลย บี้ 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 บี้
พรุ่งนี้เจอกัน อย่าลืม
บี้เข้าไปเลย
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ก็จะมาสอนอีก อ๋อไปรู้โอเคเข้าใจ ถ้าแบบมีอะไรที่เข้าใจ
เนี่ยเห็นไหม
อย่าง
นะครับ เราก็จะได้โทนสีประมาณแบบนี้เนาะ
เรื่องตัว ตัว
เนี่ยให้เม็ดมันละลายผสมไปกับเนื้อสี
ก็จะมี ให้ผสม
อย่างเงี้ยครับ เราก็จะพอได้ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ดูใกล้ๆ นี่คือตัวที่ผสมนะครับ
โอเค
อ่า ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็จะเช็ดเนาะ เราก็จะเช็ด ครูมักจะใช้ทิชชู่เช็ดเลยนะคะ
นั่งนั่งนาน
เนี่ยใช้ทิชชู่เช็ด ปาดออกไปได้เลย ในหน้าจอของครูมันจะเป็นออกสีโทนม่วงๆนะ แต่ว่าเวลาเราอัดวิดีโออ่ะ ตัวมือถืออ่ะ มันก็จะต้องปรับแสงปรับนู่นปรับนี่อ่ะ จนมันแบบออกมาเป็นเหมือนน้ำเงินเนาะ อันนี้เขียว เนี่ยครับ เห็นไหม เขียวเนี่ยเราใช้ไม่เยอะนะครับ เพราะเราจะเอามาทำเป็นเหมือนใบไม้ แบบนี้ เห็นไหม เราใช้ไม่เยอะ บี้มันเข้าไป บี้มันลงไป เนี่ย บี้ บี้ แล้วก็ปาด กดบี้ แล้วก็ปาด อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เนี่ยเราใช้ประมาณนี้เองเขียวนะครับ รวมมาแล้วมันก็จะมาเป็นเจลอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ อ่า เราก็มาทำเหลือง ทำขาวนะครับ สลับกันไป อืม เนี่ยทำเหลือง บี้ลงไปเลย บี้ลงไป จนมันละลายไปกับสีอย่างเงี้ยครับ เกลี่ยให้หมด แล้วก็บี้มันลงไป เกลี่ยให้หมด แล้วก็บี้มันลงไป เห็นไหมครับ อย่างนี้ เหลืองเราก็ใช้ไม่เยอะ เพราะว่าเหลืองเรามาแต้มเป็นแบบเกสรอย่างเงี้ยครับ อืม เนี่ย เห็นไหม เราก็จะใช้อยู่แค่แค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็เช็ด แล้วก็ขาว เห็นไหม เวลาครูทำครูก็จะเตรียมมาให้พร้อมเลย สมมุติว่าถ้าลูกค้าเข้ามาบอกจะทำลายนี้อย่างเงี้ย ปาดสีเลยแล้วยกให้น้องในร้านหรือว่าผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คนกดสีอย่างเงี้ย ขาวอาจจะดูยากนิดนึง เนื่องจากว่าตัวขาวอะครับ กับผงมันคล้ายๆกัน อ่า ประมาณนี้ เห็นไหม อาจจะติดเหลืองได้ไม่เป็นไรนะ ดอกไม้มันก็อย่างนี้แหละ มีติดสีนู่นติดสีนี้บ้างเป็นเรื่องปกติ อ่า เนี่ยเราผสมรอไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวของเล็บออกมาแล้วเราก็จะมาลงด้วย top เห็นไหม เราจะได้พื้นแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลง top เลย เราไม่ เราไม่ตะไบให้เรียบนะ งานนี้เขาเน้นมีความขรุขระนิดนึง มีความแบบหนานูนไม่เท่ากันนิดนึงนะครับ แบบนี้ อันนี้คือพื้นก่อนเนาะ ทีเนี้ยนอกจากตัวสีแล้วเขาก็ยังต้องมีตัวนูน นูนนูนแบบเหมือนเป็นหยดน้ำอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เหมือนมาเป็นหยดน้ำ อารมณ์แบบว่าน้ำ น้ำตอนเช้าแต่เป็นเม็ดใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ยครับ อารมณ์แบบนูนๆแบบเนี้ยเนาะ เนี่ยนูนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำนูนกันด้วย Builder Gel นะครับ เนี่ย Mama Builder Gel ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ใช้ต่อเล็บนี่ครูก็ต่ออยู่ ครูชอบ เพราะว่ามันต่อแล้วมันไม่ร้อนหน้าเล็บ แล้วมันเบาบาง เห็นไหม เนี่ยต่ออยู่ ต่อเหมือนไม่ได้ต่อเลยนะครับ มันเบามาก แล้วมันก็สบายมากนะครับ อ่า เนื้อมันจะเป็นเนื้อใส ตัวนูดหมดแล้ว ไม่มีขายแล้วนะครับ อืม ทีนี้เราก็ต้องมาจินตนาการก่อนว่าเราอ่ะจะเอาดอกไม้อ่ะวางไว้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าตัวหยดน้ำเนี้ยมันจะไม่โดน ไม่ ไม่เรียก มันเขาเรียกว่า มันจะไม่มีดอกไม้นะครับ อ่ะ ใช้ฝั่งที่ใหญ่หน่อยนะ ใช้ไม้ดอทอย่างนี้ ดู โกย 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 เห็นไหม มันจะเริ่มมาเป็นก้อนใหญ่ๆ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วม้วน เนี่ย ตักขึ้นมาเลยเป็นก้อนนะครับ เอาเท่าที่เราอยากได้ แล้วก็ม้วน ม้วน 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 อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ม้วน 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 ทีนี้เราก็มาวางว่าเราอยากจะได้ตรงมุมไหนบ้าง สมมติว่าครูอยากได้มุมนี้เห็นไหมครับ ครูก็มาวาง แล้ววน วนที่เดิมนี่แหละ วน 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 ถ้าเราอยากจะได้ใหญ่เราก็วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราอยากจะได้เหมือนลูกใหญ่ๆเราก็วนเพิ่ม เนาะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็เลี้ยงมันนิดนึงนะ เลี้ยง เลี้ยง หมายถึงว่า อย่าให้มันแบนๆไป หรือว่าอย่าให้มันแบบเทไปด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไปเนาะ เอาแบบวนวนเห็นไหม วนวนวนแล้วก็เลี้ยงมันนิดนึง จับมันตั้งยอด ปึ๊บ นะครับ ให้มันแหลมๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆหดตัวลงไปเอง เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงโดยการเอียง เห็นไหมครับ เลี้ยงโดยการเอียงเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆหดตัวกลับเข้าไปเอง เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะอบก่อนเลย สิบห้า วิ ถ้าเรามีไฟฉายเราจะใช้ไฟฉายด้วยก็ได้นะครับ ใช้ไฟฉายร่วมด้วย ใช้ไฟฉายแบบอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไฟฉายนะครับ เนี่ยเปิดไว้รอไว้เนาะ อ่ะ เนี่ยออกมาแล้ว เราก็จะได้หนึ่งหยดน้ำ เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำอีกหนึ่งหยดน้ำนะครับ ว่าจะทำอยู่ข้างล่าง อ่า โอเค ยืดยืดมา เสร็จแล้วเราก็จะมาวนอยู่ตรงนี้ อ่า ได้อีกหนึ่งหยดน้ำปุ๊บ หยุดรอ กดไฟฉาย ครูกดให้เราเห็นไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าครูกดให้เราเห็นก่อนตรงนั้นเนี่ย มันก็จะโดนตัวเจลใช่ปะ พอมันโดนเจลเดี๋ยวเจลแข็งก็เสียของเปล่าๆนะครับ อ่า อย่างนี้ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะอยู่ เห็นไหม ใช้ไฟฉายก็จะอยู่สวยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทำได้เลย เนาะ อ่ะ อาจจะมีข้างบนอีกสักหนึ่งหยด เล็กๆ นะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะทำหลายหยด มันจะได้ไม่ซ้ำกับอันอื่น เนี่ย หยดเล็กๆ หยดเล็กๆ เห็นไหมครับ หยดเล็กๆ อ่ะ มากดเลย เวลาครูอบครูกดเนี่ยครูกดแค่สิบห้าวิเองนะ นะครับ แล้วครูก็มาลง top ลงไม่ต้องลง top หมดนะ ลงเฉพาะตรงตรงตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ยตรงเฉพาะตรงที่ปูดปูด นะครับ มันจะได้ไม่เหนียว แต่เห็นไหมว่าตัวหยดน้ำเองมันก็จะดึงเอาความแบบดอกไม้ขึ้นมาด้วยเห็นปะตรงหยดน้ำตรงนี้เห็นไหมดึงเอา glitter ขึ้นมาด้วย ดึงแบบความฉ่ำขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า เข้าอบได้เลย คราวนี้เราก็อบนานหน่อย อย่างเงี้ย แล้วเราก็เก็บตัวนี้เข้าไป นะครับ เห็นไหม ตัวนี้มันก็เลยเอามาใช้งานอย่างนี้ได้ แต่ว่าโดยปกติแล้ว ครูก็จะใช้กับตัว ไฟฉาย มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ใครที่สนใจพวกผลิตภัณฑ์น่ะ ไปดูใน Shopee ก็ได้นะ Shopee ของครูอ่ะ Shopee ชื่อว่า Mamanailshop นะ ครูจำไม่ได้ครูทำโค้ดไว้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันก็จะแบบมีโค้ดเรื่อยๆนั่นแหละ สามารถเก็บได้ ราคาสินค้าก็ไม่ได้แพงของก็ใช้ดีนะครับ เนี่ยเวลาเราทำอะไรเสร็จแล้วเราปิดเก็บเลยเนาะ เพราะว่าตกขึ้นมาตกขึ้นมามันก็ไปเลย นะครับ หมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้ม อ่ะ คราวนี้เราจะมาวาดตัวดอกกัน ตัวดอกเนี่ยครูจะใช้ตัวพู่กันแบบนี้ แบนๆแบบนี้ นี่ยังใช้ยังติดพู่กันอยู่เลย เห็นไหมครับ แล้วก็ทิชชู่อย่างนี้ ครูจะลงด้วยตัวสีเขียวก่อนนะครับ เพราะว่าครูอยากจะวางใบไม้ก่อน แต่ว่าเราจะตักมาแบบเป็นก้อนอย่างนี้ เห็นไหมครับ ตักมาแบบเป็นก้อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะปาดไปให้ทั่ว แต่อย่าให้โดนหยดน้ำ อ่า ให้ดู ปาดอย่างเงี้ย ปาดกระจึก กระจึกอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย ให้มันมีเขียวๆ นะ อย่างเงี้ย ปาดให้มันดูแบบมีเขียวๆ นะครับ คราวนี้เราก็อบไปก่อน สิบห้า วิ เวลาครูอบครูอบไม่ค่อยนานหรอก เพราะว่างานพวกนี้เราเน้น เราเน้นให้มันแบบดูนูนๆ ดูพองๆ นะครับ อบไม่นาน อ่ะ เราได้แล้วคราวนี้ครูก็จะมาวางว่าครูอยากจะได้ตัวสีม่วงตรงไหนบ้างนะครับ ตักโกยมาเหมือนเดิม เห็นไหมเวลาตักมันจะต้องตักแบบโกย แล้วก็ วางให้เลี่ยง คราวนี้เราจะกดแปรงลง กดให้มันมีเนื้อ อย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีเนื้อมาโกยมาใหม่ กดให้มันมีเนื้อแล้วดึงเข้ามา กดให้มันมีเนื้อ แล้วดึงเข้ามา เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเหลวไปแปลว่าผงที่เราลงไปอ่ะมันน้อย นะครับ ก็ไม่เป็นไร เนาะเราก็ไว้คราวหน้าเราก็ทำผงให้มันนั่นหน่อย เห็นไหมครับเราก็จะได้แบบผงนูนๆอ่ะอบก่อน ฉะนั้นงานนี้ทำอบทำอบทำอบนะครับมันจะค่อนข้างเยอะถ้าเราอยากได้หนานูนกว่านี้เราทำซ้ำที่เดิม นะครับถ้าเราอยากได้หนานูนกว่านี้เราทำซ้ำที่เดิม เนาะทำซ้ำซ้ำซ้ำเช่นแบบว่าครูรู้สึกว่าตรงสีม่วงของครูตรงเนี้ยมันบางไปใช่ไหม จะทำซ้ำที่เดิมก็ได้ก็ตักมาเป็นก้อนเหมือนเดิม โปะลงไปที่เดิม เห็นไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันมีความหนา เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างนี้ คือทำซ้ำเห็นยังมันก็จะให้อารมณ์แบบว่า ดอกไม้เพิ่มขึ้น เนาะอ่ะคราวนี้เราก็มาทำตัวสีขาว เวลาเราวาดดอกไม้มันจะต้องบางครั้งต้องให้มันเหมือนมาจากข้างนอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้ตัวดอกที่คล้ายๆกับ งานของญี่ปุ่น กด แล้วก็ดึงมา กด แล้วก็ดึงมานะครับ อย่างนี้เราจะเก็บตรงกลางไว้เพราะว่าเราจะไว้วางเกสร นะครับอ่าเข้าอบได้เลย นี่แบบนี้เห็นไหมครูใช้ทิชชู่นี่แหละเช็ด นะครับเช็ดแบบบีบแห้งๆไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์หรืออะไรทั้งนั้นนะครูไม่ค่อยใช้นะครับครูใช้อยู่แค่นี้จริงๆเนาะ อ่าเราก็ตักตัวนี้ตักเข้ามาเป็นก้อนนะครับตักสีเหลืองมาเป็นก้อนแล้วก็โปะลงไปตรงกลาง เวลาโปะครูจะโปะกลมๆอย่างนี้ก่อน นะครับ ตรงม่วงด้วย เห็นไหม ครูก็จะโปะลงไปกลมๆแบบนี้ก่อน นะครับนี่ไง เราก็จะได้แบบว่านูนๆมาอ่ะเข้าอบเหมือนเดิมสิบห้าวิเพราะว่า ตัวสีเหลืองเราจะมีทริคนิดนึงถ้าเราไปดูงานของเขานะครับ ถ้าเราไปดูงานของเขาตัวสีเหลืองเนี่ยบางตัวมันจะมีรอยบุ๋ม รอยบุ๋มแบบแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นรอยบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยครูใช้ตัวนี้ ครูใช้ตัวไม้ดอทนี่แหละ กดลงไปเลย เช่นตรงเหลืองๆ ตรงนี้เห็นไหมมันนวลนวลสวยเกินไป เราอบแค่สิบห้าวิกดลงไปเลย ให้สีเจลมันแตกออกมาเลย เห็นยัง เนี่ย แล้วก็เช็ด แล้วก็กดลงไปใหม่ เนี่ย มันจะมีสีที่ปริออกมาช่างมัน เพราะว่าเราอบท็อปไปแล้วตัวนี้ยังไงมันก็อยู่แค่ข้างบนนะครับ นี่แหละ อ่า เราอบใหม่คราวนี้เราจะอบยาวๆเลย หกสิบวิ เป็นจบงาน ทิชชู่ที่เราใช้เราก็พับครึ่งนะครับ พับครึ่งเสร็จแล้วเราก็ปั๊มแอลกอฮอล์ซะหน่อย ปั๊มปั๊มปั๊มอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเช็ด เห็นไหม เราก็ประหยัดลงไปนะครับ แน่นอนลายแบบนี้เราใช้สีค่อนข้างเยอะ เพราะเราต้องเอามาผสมกับตัวผงถูกปะครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้สีเยอะ เราก็จำเป็นจะต้องคิดบวกกับลูกค้าเพิ่มในของปริมาณของสีที่เสียไปด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะคำนวณต้นทุนเนี่ย เราก็ต้องคำนวณคำนวณตรงนี้ที่เราถูกเช็ดออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดตังอะไรลูกค้าอย่าคิดที่มันถูกมาก เพราะว่าของที่เสียไปนะครับ มันก็อาจจะหายไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็เออทำไมช่วงนี้ซื้อของบ่อยจังเลย ถูกไหม คิดถูกเราก็ต้องนั่นมากขึ้นนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วรอบสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรเช็ดหน้าเล็บเฉยๆเลยครับ เช็ดหน้าเล็บเฉยๆเลย อย่างนี้ เช็ดเอาคราบเหนียวๆออกไปเลย เห็นไหม เราก็จะได้งานแบบของเขาแล้วนะครับ อ่า โอเคนะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ครูช่วงนี้สอนทุกวันเลย จนวันที่จะเอามาอัดอะหรืออะไรเงี้ย ต้องเป็นช่วงเย็นนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นเนาะ ดังนั้นแล้วครูจะพยายามแหละหาอะไรใหม่ๆมาให้นะครับ ยังไงก็ฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ